พบกันอีกเช่นเคย หอมปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลหน้าตาเขาจะประมาณนี้ วันนี้จานเดียว กับแกล้ม ดีครับอาหารบ้านๆวันนี้พบกับ ผัดเผ็ดปลาไหล กับแกล้มแล้วก็นี่น้ำล้างคอ แก้หนาวสักนิดนึง นี่ผัดเผ็ดปลาไหล ได้มาหลายวันแล้ว ใส่ช่องฟิตไว้ไม่มีใครทำ วันนี้ก็เลยพากันทำนะ ดูจะอร่อยป่ะ นี่ก่อนแล้วกัน เพิ่มความอร่อย อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้ นะ อันนี้เป็นปลาไหลบ้าน ปลาไหลบ้าน เอามาจาก บ้านนอกไม่ได้ปลาไหลตลาดนะไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนั่นเนี่ย ไปหามาตามบ่อ บ่อตามทุ่งนา บ่อปลาเขา อร่อย เสียอย่างเดียว ไม่มีเพื่อนกิน กินคนเดียว อร่อยคนเดียว <laughs> ความอร่อยของเนื้อปลามันจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ปลาปลาธรรมชาติปลาไหลแบบมาจากธรรมชาติ รสชาติมันก็จะอร่อยกว่า ปลาไหลที่เขาเลี้ยงมา ปลาไหลที่เขาเลี้ยงมามันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่เนื้อมันจะแน่นกว่า ยังไงขอฝากช่องด้วยนะครับอันอาหารบ้านๆนานๆแล้วตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ นานหลายวันแล้ว เกือบสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งยังไม่ได้ทำเลยนะ นี่เป็นคลิปแรกหลังจากหยุดมาเกือบสองอาทิตย์ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ อันอาหารบ้านๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ